ห้า ขั้นตอนง่ายๆ แก้ปัญหาเบื้องต้น เกี่ยวกับสัญญาณภาพและเสียง เมื่อกล่อง TrueID ที วี มีเสียงแต่ไม่มีภาพ
ผมเห็นผี แล้วผมก็อัดผีไปด้วย
หรือมีภาพแต่ไม่มีเสียง ขั้นตอนที่หนึ่ง ปิดและเปิดกล่องอีกครั้ง สำหรับกล่อง Inno Hybrid Plus หรือ TrueID ที วี Box Gen หนึ่ง สามารถกดปิดได้เลย แต่สำหรับกล่อง TrueID ที วี Box Gen ที่สอง ต้องกดปุ่มค้างไว้ สามถึงห้า วินาที พอกดปิดเปิดแล้วอาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ในการให้ระบบประมวลผลเพื่อเข้าใช้งานอีกครั้ง หลังจากนั้นเข้าไปในเมนูการตั้งค่า ค่ากำหนดอุปกรณ์ เกี่ยวกับ การอัปเดตระบบ เพื่อตรวจสอบว่าระบบของคุณเป็นปัจจุบันแล้วหรือไม่ หากเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันแล้ว หน้าจอจะแสดงผลว่าระบบของคุณเป็นปัจจุบันแล้ว ขั้นตอนที่สอง ปิดและเปิดหรือดึงปลั๊กไฟเราเตอร์อินเทอร์เน็ตออกแล้วเสียบใหม่ ปิดหรือดึงปลั๊กไฟเราเตอร์อินเทอร์เน็ตออก แล้วเสียบใหม่ และเปิดเราเตอร์อินเทอร์เน็ตใหม่ เพื่อรีเซ็ตสัญญาณ ขั้นตอนที่สาม ทำการ test ความเร็วอินเทอร์เน็ตบนกล่อง TrueID ที วี จากเมนูการตั้งค่า แล้วเลือกไปที่ตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ต ความเร็วที่เหมาะสมทั้งค่าดาวน์โหลดและอัปโหลดไม่ควรต่ำกว่า ห้าสิบ เมกะบิต per second หากค่าดาวน์โหลดและอัปโหลดต่ำกว่าที่แนะนำ ควรติดต่อเจ้าของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ใช้งาน เพื่อให้ทางเครือข่ายเช็คสัญญาณให้อีกครั้ง ขั้นตอนที่สี่ ตรวจเช็คสายเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรวจเช็คสายเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ระหว่างโทรทัศน์ กับกล่อง TrueID ที วี ให้แน่ใจว่าสายเชื่อมต่อแน่นแล้ว ขั้นตอนที่ห้า ตรวจเช็คสายแลน แต่ถ้าลูกค้าใช้อินเทอร์เน็ตผ่านทางสายแลนแทนสัญญาณ Wi-Fi ให้ดึงสายแลนออก แล้วเสียบเข้าใหม่อีกครั้ง แล้วตรวจสอบอินเทอร์เน็ตอีกครั้งว่าเชื่อมต่อกับกล่องได้สมบูรณ์แล้วหรือไม่ หากทำตามวิธีการดังกล่าวข้างต้นแล้วยังไม่สามารถรับชมได้ กรุณาเข้าเมนูการตั้งค่า บริการช่วยเหลือ เพื่อสแกน คิว อาร์ Code พูดคุยหรือแจ้งปัญหากับทางเจ้าหน้าที่ในลำดับถัดไป หรือมีปัญหาเกี่ยวกับ TrueID ในด้านอื่นๆ สามารถดูวิธีแก้ไขเบื้องต้นได้ที่ help dot trueid dot net.